ใจจริงๆเลย
คืนคืน
อ้าว
เอาคืนคืนก่อนใช่ไหมครับ
กะจะอิฟไปที่บ้านซะหน่อย
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะเดือดร้อน
แหม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ก็ใช่อะสิมันจะท่วมมันจะแตกได้ยังไงมันแข็งแรงขนาดนี้ดูเป็นระบบระบบระบบเลย
นี่อยากจะเห็นอยากให้พี่ชัยวัฒน์เห็นตอนเช้ามากเลยคนละเรื่องเลย
โอ้โหก็ข่าวพี่ชัยวัฒน์คือคนมันพูดจาแล้วหนูก็เป็นคนขี้นอยไงแต่ตอนนี้หนูสบายใจละ
สบายใจแล้วใช่ไหม
แหลมเลย
โอเคมันกลับบ้าน
สดชื่นกลับบ้านทำไม
กลับนี่เอาจะรีบไปเชียงใหม่ไม่ใช่เหรอ
โอ้เชียงใหม่เกิดตั้งแต่เด็กแล้วหนูยังจะบอกว่าเนี่ยนี่นี่
เอา อะไร
กาญจนบุรีไม่ใช่เราไม่ใช่มากันบ่อยนะ
ครับ
มันมีที่ไหนแบบว่าปลดปล่อยความสนุกหน่อยหนูเครียดตั้งแต่เช้าแล้ว
วันนี้ต้องพี่ว่าถามพี่ชัยวัฒน์ใช่ไหมคนท้องที่อยู่ที่นี่ทำงานที่นี่
อืมอืมอืม พี่ก็ที่ไหนคะ
ก็ออกจากเขื่อนไป
อะไรมันมันเลยนะหนูแบบเอาเอากิจการแบบมันๆอ่ะสไตล์แบบหนูอ่ะสุดหนูอ่ะไม่ใช่วัด
นี่ไง เลคเฮฟเว่น
Lake Heaven
แปลว่าอะไรคะ
เลคเฮฟเว่น
เขาเรียกว่าอะไร lake อะไรอ่า lake สวรรค์อ่ะอ่า
เลคสวรรค์
Heaven
แปลว่าสวรรค์
Rock
Heaven Rock เอาร็อกไปไหนกันฮะ
เลคทะเลสาบ
เออทะเลสาบสวรรค์กำลังนึกอยู่ว่ามาไทย่อะไร
อ๋อเขาไม่เรียนหนังสือนี
แต่นี่อย่างนี้ ของเขาอยู่ริมอ่างเก็บน้ำเขาจะมีพวกเครื่องเล่นเครื่องเล่นในน้ำของเขาจะมีคล้ายๆพวกเหมือนกับทำบรินใหญ่ๆอยู่ในน้ำเลย
ว้าว โอ้โหอยากไปเล่น
คนไปเล่นกันเยอะ
อยากไปเล่นอยากไปเล่น
เฮ้ยยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ไปไปยังไงอะ
ก็ออกออกจากเขื่อน
ไม่ใช่หนูไม่มีรถมาจ้ะ
ไม่ใช่ ไปยังไงอะ ไปยังไงไม่ได้บอกไปทางไหนครับพี่ไปยังไง
หนูไม่ได้
ไปยังไงฮะใครจะไปส่งเนี่ย
หนูไม่ได้เอารถมาจ้ะ
โอ้ย
ก็ได้เดี๋ยวผมไปส่งได้ไม่ไกลเท่าไหร่
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
ไม่ไกลนะพี่นะ
แหมพอหมดกังวลเรื่องเขื่อนแตกน้องอิมก็ออกอาการอยากจะไปเที่ยวขึ้นมาทันที แต่ถึงยังไงก็ต้องเดือดร้อนพี่ชัยวัฒน์เขาอยู่ดีเพราะนอกจากจะต้องรับหน้าที่อธิบายให้น้องอิมเข้าใจเรื่องความแข็งแรงของเขื่อนแล้วยังต้องขับรถพาน้องอิมกับพี่ก๊อตไปส่งที่เลคเฮฟเว่นกันอีกถ้ารู้ว่าเขื่อนไม่แตกแล้วซ่าอย่างนี้ปล่อยให้กลัวอยู่อย่างเดิมดีกว่าไหมครับน้องอิม
โอ้ยนั่นไงนั่นไงโอ้
อ้า
ยโอ้โห
ว โอ้ โห
โอ้
โห พี่การสวยจังเลย
ไงอะไรเป็นไงสวยไหมสวยไหม
สวยสวยสวย โอ้ยสวยจังเลยอะ
ลุยเลยดีกว่าครับมาเร็ว
ลุยกันเลยยาว
โอ้โห
ว้าวมาด้วย นี่เล่นเล่นนี่กันเลยดีกว่าไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิจะเล่นเหรอ
เล่นเล่นเล่นกันเลย เออ
เสียตังค์เปล่า
ก็ได้ติดเงินเขาต้องเยอะเอาคืนมาสิ
โอ้โห ติดเท่าไหร่
ห้าร้อย
โอ้โหห้าร้อยเนี่ยเหรอ
ห้าร้อยแน่
ที่ทวงตั้งแต่เช้าถึงตอนเนี้ยห้าร้อยเหรอ
ห้าร้อยบาทกว่าเขาจะได้เงินมาแต่ละบาทรู้ป่ะเขาหายาก
รายใหญ่สุดเลยใช่ไหมเนี่ย
ปลายใหญ่
โอ้โหห้าร้อยที่ทวงทั้งวัน
เอามาเลย
ห้าร้อยใช่ไหมห้าร้อยวันนี้เดินทางนู่นนั่นนี่หักเบ็ดเสร็จแล้วก็พี่พกมาห้าร้อยพอดีเหลือตังค์อยู่ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบบาทโอเคถือว่าเนี่ยอ่ะ
เออ
หายกันพี่นะไม่คิดค่าพาอิมมารู้เรื่องเขื่อนไม่แตกอีกนะนี่สรุปแล้ว
โอ๊ยพี่ก๊อตมันอย่างนี้ได้ยังไง
หายกันเลย จบจบ
น้ำตกหนูอยากมาหรือเปล่าน้ำตกหนูไม่ได้อยากมาเลย
อันนั้นคือ โปรโมชั่นพิเศษนะการอันนั้นดอกเบี้ยนะให้ดอกเบี้ยมานะ
คืนมาเลย ร้อยสามสิบอะไรห้าร้อยติดเงินเขามันคืนเราเขาร้อยสามสิบไม่ได้หนูไม่อยากไปน้ำตกคืนเงินหนูมาเลย
ก็ตั้งแต่เช้าไง ตั้งแต่ไกลตังมา ยังไม่คิดค่ารู้ว่าเขื่อนไม่แตกอีกนะ
ไม่เกี่ยวกันเลย
นี่ให้ดอกเบี้ยแล้วด้วยนะเนี่ย
เอ้ยอย่างนี้ได้ยังไงอะ
จบจบจบ
การเดินทางของพี่ก๊อตและน้องอิมในวันนี้ทำให้เราได้รู้ว่า หากพระอาทิตย์คือเข็มทิศที่ธรรมชาติสร้างมา เราก็สามารถออกเดินทางไปในทิศที่เราต้องการได้โดยไม่มีวันหลงทางอีกเลย
เห็นไหมเขื่อนมันมีความแข็งแรงขนาดไหนและที่สำคัญมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานเนี่ยคอยตรวจสอบเป็นระยะระยะตลอดเวลา
ก็นี่ไงวันนี้ก็เลยกระจ่างแจ้งไงว่าเขื่อนไม่มีวันแตกอย่างแน่นอนอยู่มาเป็นยี่สิบสามสิบปี
โอ้โหจำไว้เลยนะจำไว้เลยนะก่อนที่จะโวยวายเป็นกระต่ายตื่นตูมหรือจะแบบแหกปากอะไรอย่างนี้เนี่ยวันหลังเนี่ยต้องหาข้อมูลก่อนแล้วก็มาพิสูจน์ว่าข้อมูลนั้นเป็นจริงหรือเปล่าด้วยนะครับ
แตกได้ยังไง เออ แต่เรื่องทั้งเรื่องเนี่ยพี่ก็ติดเงินน้องอิมไง
โอ้โห
ติด
ห้าร้อยบาทด้วยนะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
แล้วดูดิ นี่เงินอิมเหลือเท่าไหร่ เหลือร้อยสามสิบบาทร้อยสามสิบพี่ก็ยังเหลืออิมอีกสามร้อยเจ็ดสิบบาทคืนด้วย
ไม่เอาแล้วไม่พูดถึงหนี้สินกันแล้วหายกันหายกันอ่ะ
เอาเป็นว่าครั้งหน้านะคะติดตามชมกันให้ได้ว่าอิมกับพี่ก้อยจะพาไปเที่ยวไหนนะคะกับรายการวันหยุดสุด
วันหยุดสุดขีด
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
เอ้ยขายบ้านแล้วกลับไปนอนไหนเนี่ย
เออ
บันทึกสุดขีดสนับสนุนโดย Nivea Body Whitening Serum บันทึกสุดขีดในครั้งนี้เราขอบันทึกเอาไว้ว่าอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีอีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเพราะเป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญอย่างเขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนหินถมแกนดินเหนียวที่เป็นแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าและกักเก็บน้ำได้มากที่สุดในประเทศไทย อีกทั้งยังมี Lake Heaven Resort and Park สถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการใช้ชีวิตกลางแจ้งหลีกหนีความร้อนมานอนแช่น้ำบนแพที่พักท่ามกลางบรรยากาศของขุนเขาและสายน้ำที่สวยงามจนได้รับการขนานนามให้เป็นมัลดีฟแห่งแรกของเมืองไทยกันเลยทีเดียว เราจึงขอบันทึกเรื่องราวของอำเภอศรีสวัสดิ์เมืองท่องเที่ยวที่ยังคงความสมบูรณ์ของธรรมชาติไว้ในบันทึกสุดขีด
บ้านเกิดฉันอยู่เมืองกาญสดชื่นบานที่เมืองกาญจนบุรี น้ำตกภูเขาธรรมชาติมากมี ในสายวารีเพลินดีมีล่องแพ เชิญเธอเชิญเที่ยวเมืองกาญชมสะพานทอดข้ามแม่น้ำแคว ทั้งหนุ่มและสาวเมืองกาญก็น่าแล น้ำใจใสแท้ดุจน้ำแควที่ไหลริน ตัวฉันเป็นสาวเมืองกาญเหมือนดอกไม้บานไม่นานถึงพ้นดิน